มือนะคลุกเนยไปเลย ไม่ต้องทั่วต้องคลุกแล้วมาล้าง คลุกเนยไปเลย นี่ก็คลุกไปเลย ให้ทั่วไปเลย คลุกให้มากเลยเนยนะ อยากกินเนี่ยเนย อยากกินเนี่ยเนย คลุกให้ทั่ว
เอาเดี๋ยวเริ่มเลย เริ่มเลย เริ่มเลย
ฮะ
เริ่มเลย
คลุกด้วยมือให้มาก
นี่คลุกก็ทำเลยอะ
ทำเลย ทำเลย
ทำเลย ทำเลย
เขาไม่เอาถุงมือ
ไอเนี้ยทำด้วยมือดีกว่า ถ้าเกิดว่าเราใส่เนยเลย
อ๋อ โอเค
มันจะแยกแป้งออก ทีเนี้ยแป้งมันจะไม่ติดกัน ทีนี้ค่อยมาทาเนย นี่ให้เป็นลูกอย่างนี้ แล้วก็ค่อยมาทาเนยทีหลัง
อ๋อ ทาเนยที่มือแต่ว่าใช่ไหม
ไม่ต้องทามือ ไม่ต้องทา เช็ดไปเลย เช็ดออกไปเลย เช็ดออกไปเลย ไม่ต้องทามือ คลุกๆ คลุกๆ ไม่เป็นไร ไอคนที่ปั้นลูกไม่ต้องทาเนย คนที่ปั้นลูกไม่ต้องทาเนย
อันนี้ล่ะ
วันเป็นแล้ว
ไอเราทำอะไร
อยากจะปั้นลูกหรือว่าอยากทาเนย
คลุกลูก อยากทาเนย
อยากจะปั้นลูก จะปั้นลูก เอาเช็ดนี่ก่อน เช็ดมือก่อน เช็ดมือก่อน
กะทำเลย
ทำเลยกะ
เอากะทำก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราทาเนย
อะไรล่ะ
อยากจะรำด้วยแน่เลย
เดี๋ยวคนนี้ทำแกงไม่รู้ คนนี้ทำแกง
มันอยู่ใกล้เหลือเองเด้
ทำวันนี้
คนนี้ทำแกงเลย
ฮะ
คนนี้ทำแกง นี่ คนนั้น นี่คนนี้ทำแกง
เนี่ย
นี่คนนี้ทำแกง นี่คนนี้แกง
อ๋อ นี่
ได้เลยเธอ ได้เลยเธอ
นี่ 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 โจ โจ โจนะ
โอ้ ก็ต้อง
นี่ นี่
นี่ก็ไปจานไหน